เมื่อวานนะคะ ไปเจอขี้เหล็กอยู่ข้างทางนะคะ เยอะก็จริงค่ะ แต่ว่ายอดของเขาไม่ค่อยงาม เราก็เลยไปเก็บเพิ่มที่หลังบ้านค่ะ จะเอาไปรวมกับที่เราเก็บเมื่อวานค่ะเพื่อน นั้นเราก็จะมาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆของเขา อันนี้นะคะไม่ได้กินดอกที่เป็นตูมๆเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีให้เก็บนะเพื่อนๆเขาจะฟันทิ้งหมดค่ะ เหมือนว่าเขาไม่นิยมกินกันหรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วเขากินนะคะ เขาจะไม่กินยอดนะคะ ทุกคนเขากินดอกตุมๆเท่านั้น แต่เรานะมาจากทางอีสานค่ะ ทุกคนเราก็กินใบ เพราะเราจำได้ว่าแม่เราเวลาแกงก็คือจะได้ใบเหมือนกัน มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย หลังจากที่เราเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปต้มประมาณสัก 20 นาทีค่ะ 20 นาทีแล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำประมาณ 2 รอบค่ะ จากนั้นก็จะเอามาตำต่อตำให้แหลกพอประมาณค่ะ เอากะทิขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่พริกแกงคั่วแล้วก็กะปิลงไปบ้านเราก็จะใช้พริกแกงใต้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยขี้เหล็กที่เราตำไว้แล้ว จะปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา เกลือ ผงนัวค่ะ นี่เราก็เพิ่มน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำน้อยไปหน่อยค่ะ แกงขี้เหล็กของเราก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้นะคะ ชิมรสชาติดูแล้วค่ะน่ากินมากๆค่ะ กะทิเข้มข้นกำลังดี แกงขี้เหล็กหอมๆพร้อมแล้วค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ